ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย สุปการเนี่ยเครื่องบินแล่นบินบุ่นน่ะบินอยู่จังสันน่ะเอา โอ้หุ่นย่างว่าจังน่ะ นี่ทั้งเอียว ระบบไอ้ไฟบ่
อยากดู
อันนี้ย่างระบบถ่าน
อืมนี่ครับ
บ้านเฮาเอง
ย่างประจำครับโอ้ย
ใช่เดี๋ยวเล่าดู
เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยไม่ตอง ก็กลัวก็กลัวเห่าโอ้ย นี่ครับมันสิเป็นแบบ กินกินมันสิไม่แบบว่า ออกหอออก
โอ้ถ้ากินมายุค่าเนี่ยเจียวปนคือสีแซ่บเนาะ
ลมโชย ลมโชย
อะไรวะ
กินได้เลยเนี่ยดูค่ะ
อืม นี่ครับ
เกิดมะม่วงเขาเขาก็กินนะ
เนี่ยม่วงก็กิน
แล้วก็เออเขามาเจียว อีสานนังบะแดก
อีสานบ้านเฮาคือว่าเตาเนี่ย เตาอังโลเนี่ยคือว่า
ต้นที่เรามาหั่นเป็นเล่นน้อง
เตาโลเขาเรียกเตาเศรษฐกิจ
ไม่บอก
เขาไปตั้ง
<laughs>
เฮ้ย
โล่เขาไปเต้าอะไรนั่นนะ
มึง เฮ้ยมึงยังมึงยุ่งกับการเมืองแต่ว่าเดี๋ยวกูโดนบล็อก
เอาแก๊สแพงก็ใช้เตานี่ดิเขาบอก
นี่ครับโอ้ใบตองบ้านเฮา
แก๊สแพง
เชฟครับ
หอมหอม
เชฟยังกระทะรักบ่
แมนแมนแมน
เออเชฟกระทะรัก
มา มาจากแมสเรนโอกันทรัก
อย่ามาถ่ายเว้ยอยู่หน้าตัก
มาเจ้ามาจากแฟนแดนใด
โอ้ยแม่ว่า
แล้วนะบอกแล้วอย่าไปเทแบบนั้น
น้ำ
โอ้ยเอาน้ำมาจำเนี้ย
น้ำซอสหาย
มันออกมืดโอ้ย
โอ้ยบ่เอาถ้วยมาห้องเอาไปห้องไปห้องเอาถ้วยห้อง
นะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำซอสหายหมด
ออกมืดเลย
เอาแต่ยังเปิดสิเปิดเนี่ย
โอ้ย
คลิปมันโดนแล้วไหม
น้ำซอสหาย
เปิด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 
บอกว่าเปิดมาได้
โอ้ยนี่นี่ครับ ไปจำไปจำย่ำมันมีเงินจริง
โอ้ยน่า
ลืมคิดอ่ะ ว่า
น้ำซอสหาย
ใส่เหาะเข่าไหม
มันมันมันอะไรตอนน้ำซอสใช่ไหม
เดี๋ยวแจ้เบิ่งเลย
กลับกลับด้านกลับด้านกลับด้าน
ไป
นี่
อำลำไหม
กลับกลับก่อนเดี๋ยวให้มันย่างก่อนเดี๋ยวน้ำมันไหล
เออมันนัวไหมอำลำไหม
แล้วนี่
อืม
นัวจะได้พุงรถเราเป็นกระสอบ
ข้าวเย็นเย็น
โอ้ยกับผมช่วยครึ่งกระสอบ
โอ้ย อย่าว่าจังสั้น
โมแมน
มันเป็นอย่างนี้
ใช่
ของมันต้องมี นี่ครับแบบบรรยากาศบ้านนอกเลย ติดสนามบินนี่แต่ว่าคือบินยังบินอยู่ขนาด
โมเมนต์
เอาอีก
เรือเหาะ ตัว
สุดยอดครับเขาแรงมาเนี่ย